สำหรับผมนะ อายุขนาดนี้แล้วบอกว่ายังกลัวผีนี่มันก็ยังไงยังไงอยู่นะเฮ้ย มีน้องคนหนึงบอกว่าอย่าทำแบบนี้สิพี่มันน่ากลัว โอเค ได้ <laughs> ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม Zhevass แล้วก็ รายการสยองขวัญวันศุกร์นะครับ ก็เป็นวันศุกร์ที่พวกเราเนี่ยจะหาคลิปสยองสยองมาดูกัน ซึ่ง เริ่มมีคนบ่นแล้วนะครับว่า พี่ Analog Horror มาบ่อยจัง โอเค ได้ เพราะฉะนั้นนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับ Channel Alexanderthetitan โอ้โห ขาประจำอีกแล้วไม่ได้ทำนานมากนะครับกับชื่อเรื่องว่า Roots Root นี่แปลว่ารากไม้ใช่ไหม แล้วทำไม thumbnail มันเหมือนหน้าผู้หญิงดำๆเฉยๆวะเนี่ย จะเป็นยังไงนะครับ ไป อ้าว อันนี้รถ รถเหรอ ROT เฉย อ้าวงง สิ่ง ที่คุณ
This is the last time we.
โอเค สิ่งที่คุณกำลังจะเห็นต่อไปนี้นะครับ inspire มาจากเรื่องจริง
This is the last time we play hide and seek.
นี่คือครั้งสุดท้ายที่เราจะเล่นซ่อนแอบ โอเค ภาพซูมไปที่ห่วงบาสแต่ อีนี่ใคร แต่ภาพซูมไปที่ห่วงบาสนะ แต่มีผู้หญิงยืนอยู่หน้าประตู หน้ากระจกอะ โอเค เหมือนปกคลิป มาร์กหน้า ฟังไม่ค่อยออกเลยแฮะ เปิดซับ อ่ะว้าวว้าวเอาตั้งแต่แรกเลยเหรอ
Turn on the light.
เปิดไฟ เอ้ยแล้วใครอ่ะ มีคำถามมากมายเกิดขึ้นในหัวนะครับ อันดับแรกก็คือ อีตัวนี้คือตัวอะไร พอเปิดไฟปั๊บ เหมือนมีตัวอะไรใส่เสื้อสีขาวๆอยู่ โอเค ผมจะพูดเท่าที่สังเกตเห็นแล้วกัน เสียงปิดประตู มีอะไรอีกไหม เหมือนผู้หญิง เพราะว่าผมยาวแต่ใส่เสื้อสีขาวด้วย
Turn off the light.
โอเค ปิดไฟ เสียงคนเดิน
We'll meet again.
โอเค
Some said we'll meet again. Some said we'll meet again.
โอ้
Some said we'll meet again.
โอ้
Some said we'll meet again.
โอ้แล้วดูซับแม่งไหล
Some said we'll meet again.
ทำให้ผมนึกถึงอันนี้ ไอ้พวกประกาศของ Analog Horror ที่เขาประกาศซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆอ่ะ คล้ายๆ Siren Head อะ ไม่งั้นก็อีคนต้มอะ Listen closely อะ
Some said we'll meet again.
โอเคโอเคโอเคได้ บรรยากาศ analog horror อยู่
Some said we'll meet again. Some said we'll meet again.
สวัสดี
Some said we'll meet again.
เดี๋ยวเราจะได้เจอกันอีก
Some said we'll meet again.
แล้วตะกี้ ทำไมซับแม่งไหล
Some said we'll meet again.
รัวๆเลยวะ
Some said we'll meet again.
เนี่ยอะไหลอีกแล้วไหล อีกแล้ว
Some said we'll meet again.
เดี๋ยวผมพยายามดู ก่อนเดี๋ยวปิดปิดปิดก่อนปิดก่อน
Some said we'll meet again. Some said we'll meet again. Some.
อ๋อเครื่องเล่นแผ่น หย่อนน้ำมันประตูสักหน่อยก็ดีนะเจ๊น้ำมันพืชก็ยังได้ เสียงแมง ผี อ๋อ โอเคโอเค
One more time.
<sighs> That's enough, okay?
อีกครั้งอะ
It's time for bed.
Can I at least stay up until Dad gets home?
No, in the bed now.
อ๋อ
Let's go.
Ugh, fine.
Mm-hmm. Oh, and by the way, next time, don't mess with my record player.
เดี๋ยวนะ
You know how I feel about that.
I didn't do that.
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
Don't.
I promise, I was hiding the whole time.
โอเค
All right, sweetie. Come on.
โอเค อันดับแรก ถ้าตามความเชื่อบ้านเรานะ ใครมันสรรหาเล่นซ่อนแอบ กับลูกตอนกลางคืนแบบนี้ แถมปิดไฟทั้งบ้าน หรือว่าถ้าจะให้ผมเดาเนี่ย ไอเสียงที่บอกว่าเปิดไฟ หรือว่าปิดไฟ เสียงของลูกเขาหรือเปล่าวะ ไม่น่าจะใช่ อย่าหาทำนะครับ ถ้าบ้านเราเนี่ยมีตำนานเรื่องผีลักซ่อนอะไรแบบนี้เยอะแยะ ผีพรางตาเนี่ยครับ ใครเคยดูคนเห็นผีสิบปะ อีนี่เดินแบบ ผีมันเดินบังเลยนะ แต่น้องก็บอกว่าขอเล่นจนกว่าพ่อจะกลับมาเหรอ หรือน้องเปรียบเทียบกับอีกครอบครัวอื่นนะ แต่อย่าหาทำนะครับไม่ดี
High five. Fist bump.
โอเค ส่งลูกนอน
Wakanda.
Blue snap.
Snaps. There you go. I love you, babe.
Love you too.
แม่มาร์กหน้าแล้วแม่ก็น่าจะนอนแล้วนี่
<sighs> Good night.
โอเค ส่งลูกเข้านอนแล้ว ตัวเองก็ เขามาร์กหน้ากันทั้งคืนหรือเปล่าวะ หรือยังไงอะเดี๋ยวอะ อีผู้หญิงหน้าบ้านนั่นไง อีผู้หญิงที่ยืนอยู่หน้าบ้านตะกี้ แต่ถ้าว่ากล้องมันซูมไปที่ ห่วงบาสเนี่ยตอนนี้หายไปละ แม่งไม่มี ต้นสายปลายเหตุอะไรเลย เครื่องเล่นเพลงเล่นเองเหรอ เดี๋ยวนะ มันเล่นเองหรือผู้หญิงคนตะกี้ไปกด ได้ยินเสียงกึกอยู่ตะกี้ Service เหรอฉากอาบน้ำ อีผู้หญิงนี่ใครวะผีก็ไม่น่าจะใช่นะ โอเค อะ
Keelan, what are you doing in here?
I'm scared, Mommy.
หนุ่ม เองจะมายืนดูแม่อาบน้ำแบบนี้ไม่ได้ โอเคตอนนี้ผมคิดว่าน่าจะสักประมาณ 8 ถึง 10 ขวบแล้วนะ แล้วเองมายืนดูแม่อาบน้ำนี่นะไม่ส่งเสียงไปหน่อยวะ
Keelan, what are you doing in here?
I'm scared, Mommy.
โอเคกลัว อ่ะซาวแบบนี้มาอีกแล้วนะครับ
Mommy,
Yes?
can I sleep in your bed?
อ่า ขอบ
No, honey. You're a big boy now. You got your own bed.
โอเค
But I'm scared.
And what are you scared of?
There's something under my bed.
สัตว์ประหลาดเหรอ
Sweetie,
มีอะไร อยู่ใต้เตียง
there's nothing to be afraid of, okay?
เออไม่มีอะไรหรอก
Monsters aren't real.
But it's not a monster.
มันไม่ใช่สัตว์ประหลาดงั้นหรือ
Well,
แล้ว
what is it then?
He told me not to tell you.
โอ้ ห้ามบอกแม่ด้วย ไอ้หนุ่มมีไมค์ไวเลสอยู่ข้างหลังเองอะ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
It's just your imagination, okay, sweetie?
โอเค
You are safe in your own home. So let me take you to bed. Now, if anyone's in here, you better leave right now, okay?
แต่ก็นะ
It's a school night, and my little man needs his beauty rest.
Check under the beds.
เออไปดูใต้เตียงเลย
Yes, sir.
สำหรับผมนะอายุขนาดนี้แล้วบอกว่ายังกลัวผีนี่มันก็ยังไงยังไงอยู่นะ
All clear.
อ่ะแต่คนเป็นแม่นะ
See, there.
อ้าว
Keelan, it's time for bed.
ไอ้เค
No more hide and seek.
เล่นอ๋อจะเล่นต่ออีก อ้าวเสียงเครื่องเล่นเล่นแผ่นเสียงอะ ด้วย เป็น jump scare ที่โคตรแปลกเลยอะแป๊บ เราจะไล่ไปทีละเฟรมแล้วกันถ้างั้น คือเขาใส่เอฟเฟกต์ไว้ทุกเฟรมเลยเหรอ อ๋อ แล้วก็เบอร์โอ เค แล้วก็จบ ทำให้ผมนึกถึงตัวอะไรรู้ป่ะ ท่านผู้ชมจำอีโมโม่ได้ไหม มันจะมีช่วงหนึ่งที่เป็นกระแสที่แบบว่า อย่าโทรหาโมโม่ตอนตี 3อะไรแบบนี้ หน้าแม่งเหมือนโมโม่เลย ผมว่า CG กับบรรยากาศ Channel เนี่ยสุดยอดว่ะ จะได้อยู่ เป็น jump scare ที่แบบ อีหยังเดสกาแต่ก็ขนลุกอยู่นะ อีกสักอันไหม ผมไปเจออะไรน่าสนใจอยู่นะ มีฮอกทัวร์ด้วยนะ <laughs> อะไรคือฮอกทัวร์นะครับ ก็ต้องมีเวลหน่อยนึง ถึงจะเข้าใจนะครับ แล้วอีคนที่ทำฮอกทัวร์เนี่ย ดันดัง แล้วผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้ดับไปหรือเปล่า อ่ะ Light Off ใครเคยดูไหม ไอ Light Are Off อะที่แม่งติดตา อ่ะเนี่ย อันนี้จะเป็นยังไงเนี่ยครับ ของ Alexanderthetitan เนี่ยปะโอเค รถเหมือนเดิม
I have to turn the lights off to explain the rules, okay?
โอเค จะปิดไฟแล้วก็จะอธิบายอ่ะ
Strange, but okay.
มีซับอยู่นี่หว่า โทษโทษโทษลืม
Ready?
Well, now I am.
Don't be scared.
I won't be scared.
So, you can only move when the lights are off. You can't move when the lights are on. You have 5 tries to get to me, okay?
เออ โอเค มันเป็นเทรนช่วงหนึ่งนะครับ เท่าที่ผมเคยทำคลิปมา ก็ตามที่เขาอธิบายนั่นแหละ ปิดไฟปั๊บ ขยับได้ เปิดไฟปั๊บต้องหยุดท่าไหนท่านั้น แล้ว ถ้าเล่นสักประมาณเที่ยงคืนหรือตี 3มันจะมีเหตุการณ์อะไรแปลกๆเกิดขึ้น คลิปนี้จะเป็นแบบไหน
Yeah.
มา เปิด
Now that I've explained the rules, are you ready?
Yeah, but why do you have to turn the lights off? What?
You just have to come towards me when the lights go out.
โอเค ต้องไปแปะตัวนะครับ
Oh, okay. Do it again, do it again. <laughs> I'm getting closer.
Yes, you are.
Oh, hey.
อือหือ เนี่ยมันจะเริ่มน่ากลัวตอนนี้แหละ
So weird.
แล้วถ้ายิ่งเล่นหลายคนนะ
You little freak.
Turn the lights off again, Mrs. Torrance.
อ่ะอ่ะอ่ะอ้าว
What the heck?
อ่ะ <laughs> ผม ซับมันคืออะไรวะ
What the heck?
โอเค โอเคครับ ซับครับ ใครแปลวะเนี่ย อีหยังเดสกะ เดี๋ยวมันต้องเข็มขัดสั้น อ้าว
What's going on?
เธอเจออะไรหรือเปล่า อ้าว โอเคแล้วตอนนี้เปิด ฟิน ผมลืมคิดถึงเรื่องนี้ไปเลยฮะ เวลาเราเล่นอะไรแผลงๆเนี้ยแบบนี้มันอาจจะมีอะไรบางอย่างมาเล่นกับเรา มันจะมีตำนานญี่ปุ่นอีกอันหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งนะที่คนอยู่สี่มุมสี่คนอยู่สี่มุมนะครับแล้วจะเริ่มให้คนจากมุมหนึ่งไปแตะมือของคนอีกมุมหนึ่งแล้วก็จะไล่แบบนี้ไปเรื่อยๆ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 แล้วจู่ๆมันจะมีคนที่หก อันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกัน โอเคนะครับก็สมควรแก่เวลาแล้วผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมากแล้วเจอกันใหม่ part หน้า bye สวัสดีครับเย้